เป็นความห่วงใยนะคะของทางรัฐบาลที่มีต่อพี่น้องนะคะที่ประสบอุทกภัยพี่น้องชาวภาคใต้ทุกๆท่านเลย นี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเองนะคะท่านก็ได้มีดำริมาในเรื่องของการเร่งให้ความช่วยเหลือนะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยจากที่เราได้ทราบกันดีว่าฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะก่อนวันที่ ยี่สิบห้า เรื่อยลงมาจนถึงมีน้ำท่วมสูงเราเองได้รับทราบสถานการณ์มาโดยตลอดในส่วนของสปช.ส่วนกลางโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนะคะท่านเองก็ได้รีบดำเนินการนะคะสั่งการลงมาเราเห็นว่ามีการเตือนพี่น้องประชาชนเป็นระยะระยะให้ทราบนะคะถึงปริมาณน้ำที่จะเพิ่มมากขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะถือว่าเป็นจำนวนที่มากจริงๆ อย่างที่ทางท่านรองนายกประเสริฐได้กล่าวว่า ในช่วงของปลายปีเนี่ยมันก็จะมีน้ำทั้งในส่วนของน้ำที่มาจากธรรมชาติแล้วก็น้ำทะเลหนุนอยู่แล้วเนี่ยปีนี้เพิ่มมากกว่าปกติอีกแล้วก็ในที่เป็นความกังวลก็คือทำอย่างไรเราถึงจะรับมือให้ได้ทันกับปริมาณน้ำที่กำลังจะเข้ามา ในส่วนของ ราชการทุกภาคส่วนฉันก็ทราบว่ามีการ ขนย้ายเครื่องจักรมีการเตือนพี่น้องประชาชนมีการเตรียมพร้อมแต่ว่าก็จะพบว่ายังอาจจะ ไม่เพียงพอนะคะทำให้ต้องมีการระดมไม่ว่าจะเป็นเรือนะคะเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำจากพื้นที่รอบๆแล้วก็พื้นที่อื่นๆซึ่งใช้เวลาในการเดินทางมากมันก็ทำให้เราจะเห็นภาพในเรื่องของ การที่ประสบปัญหาในการที่จะนำสิ่งต่างๆเข้าไปให้ถึงการช่วยเหลือ ประชาชนในบ้านเรือนแล้ว ในนับจากวันนี้เราได้เรียนรู้นะคะในในเรื่องของการทำงานที่ผ่านมาและเราก็มีการคาดการณ์ว่าในในช่วงสัปดาห์หน้าก็จะมีฝนมานะคะฉะนั้นก็อยากที่จะให้ทุกหน่วยราชการได้ดำเนินการตามที่ทางท่านรองนายกได้ มอบนโยบายแล้วก็สั่งการลงมารวมถึงให้เพียงพอนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมไม่ว่าที่จะให้ความข้อมูลกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าก็ต้องเรียนว่าธรรมชาติของ ชาวบ้านเนี่ยค่ะบางทีเขาไม่เห็นน้ำขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะยังไม่ย้ายออกไอการที่จะไปบังคับให้เขาออกเลยเนี่ยเราก็อยากที่จะทำให้มีความเด็ดขาดแต่ว่าก็เข้าใจว่าเขาเองก็เป็นห่วงบ้านเรือนฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทุกๆภาคส่วนทุกๆระดับเนี่ยค่ะอาจจะต้องทำงานหนักในช่วงนี้ในการที่จะลงไปตรวจตราในเรื่องของความปลอดภัยโจรขโมยต่างๆนะคะให้ให้เขารู้สึกเขามั่นใจว่าเขาออกมาจากบ้านเรือนแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้รับผลกระทบซ้ำแต่การที่ข้าวของในบ้านเรือนอาจจะเสียหายนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เราจะพยายามอพยพคนให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยให้ได้ก่อนที่น้ำจะมาเกินกว่าที่จะ เสียเวลาหรือว่าใช้เวลามากในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือตอนที่น้ำมาเยอะนะคะก็ต้องทำความเข้าใจกับพวกเขากับอีกส่วนหนึ่งที่ทำยังไงก็ไม่ออกแต่แต่ทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเรียนเลยว่าชีวิตของพี่น้องประชาชนคือสิ่งที่สำคัญนะคะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของเครื่องมือเรือต่างๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้เข้าประชุมซูมกับทางท่านผู้ว่าเนี่ย ร้องหาเรือมากว่าเรือไม่พอเรือไม่เพียงพอเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์แล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าน้ำจะมาสูงเนี่ยทำไมเรือไม่พอนะคะต้องเอามาเป็นบทเรียนสำคัญต้องมารู้ว่าอันนี้คือข้อบกพร่องจริงๆว่า ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าน้ำมาเยอะแต่ทำไมเรือไม่เตรียมการไว้ก่อนนะคะอันนี้ก็ต้องนำเรียนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากขึ้นมาอีกในอนาคตนะคะก็ได้ความห่วงใยจากพวกเราแล้วก็ทางรัฐบาลเองที่ได้อนุมัติงบกลางลงมานะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้อุ่นใจแล้วก็ได้รู้ว่าพวกเรานั้นเดินเคียงข้างนะคะแล้วก็อยากที่จะให้อุปสรรควิกฤตนี้ผ่านพ้นไปโดยเร็วด้วยให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับความปลอดภัยมากที่สุดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ส่วนหน้าทุกๆคนที่ลงปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการรับมือ ห่วงเวลาต่อจากนี้นะคะทุกอย่างจะราบรื่นด้วยดีแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นกับเรียนทางท่านรองนายกค่ะขอบพระคุณค่ะ